สวัสดีทุกคนด้วยนะคะวันนี้อยู่กับผมมาวินคนเดิม ซึ่งวันนี้เราจะมาเล่นเกมสเลนเออ สเลนดี้ทับบี้นะครับ เทเลทับบี้ก็เหมือนเดิมนะคะ ซึ่งถ้าผมอ่านไม่ออกขออภัยด้วยจริงๆ วันนี้เราจะมาเล่นผู้เล่นหลายคนนะครับเวอร์ชันสี่อ่าไม่มีห้องก็ไม่เป็นไร เราจะไปเล่นกันนะครับผมก็ใช้เวลาหาห้องสักพักหนึ่งอ่าเราจะมาเล่น day กันห้าคนนะคะ อย่างเมื่อกี้มันมีสี่ถ้าผมเข้าไปก็เป็นเป็นห้าถ้าเข้ามาอีกคนนึงก็เป็นหกเก็บคัสตาร์ดทั้งหมดหกชิ้นนะคะ เราเพิ่งเล่นไปติดบั๊กอะไรตรงนั้น เออ ตอนนี้นะคะ เรากำลังไปเล่นเกมกันอยู่ ซึ่งถ้าเป็น แอล ดี มันจะเป็นประมาณนี้เห็นป่ะพื้นมันจะสูงมาระดับหนึ่ง แต่ถ้าเป็น เอช ดี มันจะเป็นประมาณนี้ อันนี้พื้นสูงมาระดับหนึ่ง เอาเป็น เอช ดี นะคะ ไว้เดี๋ยวถ้าผมไปอัดคลิปเดี๋ยวผมจะเอาเป็น แอล ดี นะคะ ตอนนี้เรากำลังเดินอยู่ มีตอนมีคัสตาร์ดหรือเปล่า คัสตาร์ดเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ตัวสีม่วงกินเข้าไปนะคะเดี๋ยวทำให้เกิดอาการรู้สึกเหมือนไม่ค่อยดีนะคะ ถ้าใครดูคลิปทะเลทับบี้เนี่ย ก็คงจะรู้เองนะคะ You live breathe eat only a promise ก็มันจะเป็นเหมือนคนที่พิมพ์ชื่อ player หนึ่งสี่เก้านะคะ ผู้เล่นหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าเดี๋ยวเราจะไปหาบ้านทะเลทับบี้กัน เขาพูดคำอะไรก็ไม่รู้นะคะเดี๋ยวผมจะไปเลยนะคะ เพราะว่าผมเป็นคนอ่านอังผมเป็นคนอ่านนะอังกฤษไปนะคะ ไม่เห็นดีเป็น ซึ่งวันนี้เราจะเข้าไปนะครับ อันนั้นคือว่าทะเลทับบี้เอง เดี๋ยวผมพาไปดู อู้หู ใครให้มันล่อมาเนี่ยเนี่ยเนี่ย เดี๋ยวผมจะมาทำบั๊กเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็มันจะเป็นบั๊กไอ้ตรงเนี้ยเออบั๊กที่เข้าไปได้อะเห็นปะมันจะเป็นบั๊กที่แบบ อือหือโอ้โหโอ้โหเด้งออกมาเลยอะคือมันจะเป็นบั๊กที่เหมือนแบบเหมือนเคยทำเขาน่าจะทำบั๊กมาไว้เห็นปะ เนี่ย เนี่ยเดินไปแต่ระวังนะเนี่ยมันหลุดเลยเนี่ย วิธีการเข้าบ้านของทะเลทับบี้ ที่เจอไอ้ตัวสีม่วงเนี้ยเนี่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 ยโอ้โห เสียงดังเกินไปไหม ช่วยด้วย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  สามตัว ยืนรออยู่หน้าบ้าน ช่วยด้วยครับช่วยด้วย มันดังเกินไปไหมทุกคน ช่วยด้วยมันดังเกินไป ตรงนี้อะไรเนี่ย โอ้ ดังเกินไปอย่าผมขออนุญาตเบาเสียงนะครับมันดังเกินไปที่ผมจะรับมือไหวได้ อันนี้มันสามารถขึ้นได้นะอุ้ย เพื่อนเพื่อนอะไรอย่างไร บอกโอ้โหเฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยครับช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย อือช่วยด้วยช่วยด้วย โอ้โห คุณจะรอดไหมเนี่ย น่ารักจุ๋มจิ๋ม อันนี้มันเป็นแค่เกมเฉยๆที่ผมอู้ ไม่น่าเลยเพื่อนเราจะวนลงไปดีไหม เราเราเราจะขึ้นเราจะสไลด์ เราจะสไลด์ลงมาแบบติว เดี๋ยวเราต้องมองด้านบนก่อนว่ามันอยู่ มองซ้ายมองตรง มองขวา มองหลังโอเคไม่มี อ๋อไม่ได้อันนี้มันติดนะครับซึ่งเขาน่าจะทำให้แบบติดผมสไลด์วิวติดติดติดวิวตึงโอ้โห โอ้โหผมตายเลยไม่น่าลงไปเลยนะฮะ โอเคเดี๋ยวผมจะมา
โรงเรียนสามสิบแล้วนอนได้แล้วลูก
แม่ แม่จะพูดทำไม
มันสามสิบแล้วไงครับลูก
ยังอัดเกมไม่จบเลย
สามสิบนะคะ
โอเคกลับมาเหมือนเดิม กลับมาเหมือนเดิมแล้วครับซึ่งเมื่อกี้ผมไปคุยกับแม่มาก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ พอดีแม่เรียกให้ไปทำอะไรก็ไม่รู้ เนี่ยผมหาห้องแล้วไม่หาห้องไม่เจอจริงๆนะ เนี่ยล็อบบี้ไม่มีห้องเลยอ่ะ ผมว่ามันมันแปลกๆวะนะทำไมหาห้องแล้วไม่เจอเด็ดแล้วกลับแล้วไปที่เมนูนะมันไม่ได้ด้วยอ่ะเดี๋ยวผมรอ เดี๋ยวผมรอไปแล้วกัน เนี่ยห้องเขายังไม่มากันหรอนี่ไงเดี๋ยวเราจะมาเล่นห้าคนเหมือนเดิมนะครับซึ่งไม่รู้จะไปเกมเลยป่ะนะเดี๋ยวเราจะมาเล่นด้วยกันเบาๆหน่อย อ่ะเก็บพลาสติกทั้งหมดเหมือนเดิมนะคะซึ่งเดี๋ยวผมจะไปที่บ้านทะเลทับบี้นะคะ วิธีการทำให้มันเร็วขึ้นก็คือ กระโดดนะคะมันไวขึ้นเห็นปะผมว่าไอ้อันเนี้ยมันมันไวกว่าไอ้การกระโดดอีกนะดูดิเห็นปะมันไปได้เร็วขึ้นอ่ะ เออเก็บพลาสติกอีกห้าชิ้นนะคะ ก็ เพื่อน่าจะเจอกันแล้ว นะครับผม ซึ่งตอนนี้มีผู้เล่นอยู่ในห้องทั้งหมดห้าคนด้วยกัน ซึ่งตอนนี้เรากำลังมาทำมันนี้กันอยู่นะครับซึ่งกระโดดไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็จบเองนะครับ <laughs> เราเล่นเราเล่นซึ่งมีต้นไม้ใหญ่ขวางอยู่นะครับผมเราจะผ่านมันไปแบบแบบงงๆไม่รู้ แล้วตอนนี้เราก็มาถึงบ้านทะเลทับบี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งถ้าเราเจอพื้นแผ่นดินแบบนี้คือใกล้ถึงบ้านทะเลทับบี้แล้วเพราะว่าบ้านทะเลทับบี้อยู่ใกล้ๆแค่นี้เองโอ้โห แล้วใคร โอ้โห เฮ้ยเราไม่ใครมาเสกมันเยอะไปขนาดนี้ โอ้โห สามตัว แล้วตัวที่สี่โอ้โหสี่ตัว ใครมันไล่ล่อมา แล้วนายอย่าสไลด์นะนายอย่าสไลด์รู้ไหมมันติดมันติด สไลด์ติวไอ้โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห เข้ามาเลยด้วย โดนทุกอย่างโอ้โหโดนทุกโอ้โห อีกสี่คัสตาร์ดเพื่อนๆรีบเก็บเร็วเรากำลังจะชนะ มีคอสโมมาได้ เดี๋ยวตอนนี้อู้หูอืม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 ผมว่าไปที่เก้าอี้ ผมว่าไปที่เก้าอี้เพื่อไปกระโดดขึ้น ตรงนี้มีไฟลุกลามที่จริงเราโดนไม่เป็นไรนะถ้าจริงๆเราโดนเราก็จะตายซึ่งตอนนี้เรายังไม่เป็นไรเดี๋ยวเนาะเดี๋ยวผมจะกระโดดข้ามไปด้วยวิธีผ่านไอ้ทะเลทับบี้นี้ไปฮึบไปไปเร็วโอ้ย เอาเร็ว ทำไมมันเหลือแค่ตัวเดียวเพื่อนเพื่อนฉันอยากยืนอยู่บนหัวขอยืนด้วย ขอยืนด้วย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  อีบี้เหรอบี้เหรอ อยากยืนเลยขอยืนหน่อย <laughs> มันยืนได้ไหม ไม่นายยืนได้เหรอ <laughs> ในบั๊กอ่ะ โอเคเดี๋ยว โอ้แล้วผมจะลง โอ้สามตัวลุมล้อผม อืมสามตัวรุมสี่ตัวสี่ตัวรุมผม อืมเดี๋ยวผมไปดูหน้าตาเลย หน้าตาน่ากลัวด้วย ฮึบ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 เป็นไง ดูสิหน้าตาน่ารักนะทุกคน มันไม่ค่อยน่ารักสักเท่าไหร่มันคล้ายๆเหมือนแบบอะไรทับบี้เลยอะซึ่งวันนี้เราก็ไปอยู่ในหน้าปกเหมือนเดิมนะโอเค เดี๋ยวเรามาเล่นอันนี้มาเล่นของจริงกันดีกว่าอันนี้แค่ทำโอ้โหเฮ้ยนี่มีสี่ตัวแล้วเหรอ อืมทำไมมันเยอะกันดีวะ เฮ้ยเซลมีสี่ตัวห้าตัวหกตัวอะไรมาให้ล่อมาในบ้านทะเลทับปี้เดี๋ยวผมขอลองนับก่อน นี่สามตัว นี่สามตัวนะฮะแล้วก็ไอ้ผมย่ออยู่ด้วย แล้วก็นี่อีกสี่สี่ตัวเฮ้ยวิ่งออกไปเลยออกไปเลย โอ้เสียงบอลกันไปมั่วเลยอะ ไปดีกว่าผมจะพาไปทะลุกันนะฮะ อันนั้นเป็น Enderman นะคะซึ่งผมไม่รู้เขาชื่อใครนะนี่เดี๋ยวผมจะพาไปทะลุกันแล้วก็เดี๋ยวเราไปเดินสำรวจกันว่ามันเป็นยังไง เราต้องค่อยๆเดินนะฮะเพราะว่ามันเดินยาก เดี๋ยวมันทะลุไปอีก คือเราห้ามทะลุนะฮะ โหเนี่ยมันทะลุมาในเนี้ยเลยอะทุกคนดูดิเห็นปะ ไอ้ผมจะค่อยๆนะ เพราะว่ามันลื่น ถ้าเดินมันลื่นเห็นปะ เดินเร็วๆไม่ได้เดี๋ยวเราต้องเดี๋ยวเราจะไปดูทะเลทับบี้กันนะฮะ อันนี้เป็นกระจกแต่มันไม่ใช่กระจกคือมันเป็นกระจกหลอก อือหืออือหือ ผมให้ตายเถอะพระเจ้า พระเจ้าช่วยกล้วย โอ้โหผมได้ลงมาแล้วไม่ทันแล้วไม่ เฮ้ยเฮ้ยมันวิ่งแล้ว ตายตาย โอเคนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาเล่นกันเหมือนเดิมเซิร์ฟเวอร์สองไม่มี คือหาห้องยากอะฮะทุกคนคือมันต้องหาห้องอาห้องนี้มี โอเคเจ็ดเต็มสี่สิบ อ่ะเดี๋ยวเรามาเล่นเหมือนเดิมกันนะฮะเก็บคัสตาร์ดทั้งหมดสามสิบสี่ชิ้นอือใครมันให้เก็บทั้งสามสิบสี่ชิ้นเนี่ยมีคน search มาพิมพ์เหมือนอีกแล้วซึ่งอันนี้เรามาเล่นแบบเหมือนเหมือนเกมนะฮะ นี่ก็ต้นไม้ใหญ่นี่เราสามารถกระโดดข้ามได้เพราะติด มีดาวมีชื่อว่าซอสแล้วก็ดาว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 แล้วก็ซอสแล้วก็ดาวดาวแค่นี้แหละ เดี๋ยวเราจะไปหาบ้านทะเลทับปี้กันซึ่งไอ้ตรงนั้นแหละที่เขาเรียกว่าบ้านทะเลทับปี้โหแล้วเขาคุยอะไรกันเพียบเลยเนี่ยปิดแชทได้ไหม แชท เก็บคัสตาร์ดทั้งหมดสามสิบสามชิ้นโอเคแสดงว่าเพื่อนเจอแล้วอีกหนึ่ง ถ้าเพื่อนเจอเยอะกว่านี้นี่คือแบบ ง่ายไปแล้วนะทุกคน โอเคนะฮะเก็บคัสตาร์ดอีกสามสิบสี่ชิ้นเฮ้ยผมว่ามันง่ายเกินไปแล้วนะ การหาคัสตาร์ดเนี่ย นายอยู่บ้านทะเลทับบี้เหรอเก็บคัสตาร์ดอีกสามสิบสามชิ้นเฮ้ยผมมันมันมันงงๆไปแล้วนะเฮ้ยเพื่อนนายเสกคัสตาร์ดมาเหรอ นั่นอย่าว่าเลยว่าเพื่อนต้องเก็บคัสตาร์ดมา โอ้โหแล้วใคร มันจะเก็บยังไงบอมันจะเก็บยังไงบอเก็บได้เพื่อนเก็บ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 สิ หกสิบหกชิ้น เก็บเลยอีกสามสิบเอ็ดชิ้นอีกสามสิบเอ็ดชิ้น โอ้ย เออเสกคัสตาร์ดมาให้หน่อยสิอยากเราอยากเก็บคัสตาร์ดเฮ้ยมาคุยได้ด้วยเหรอ เฮ้ยเก็บคัสตาร์ดเก็บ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 โอ้โห ไม่น่าเก็บเลยครับทุกคน เวอร์ชันสอง อ๋อเวอร์ชันหนึ่งเวอร์ชัน โอเคเราก็อัดคลิปมาประมาณหนึ่งแล้วเดี๋ยวผมจะเล่นเกมสุดท้ายถ้าผมตายก็ไม่เป็นไรนะครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวเรามาเล่นเกมกันเก็บคัสตาร์ดอีกสี่สิบสองว่าแล้วว่าเพื่อนต้องเสก อืมเพื่อนดิเป็นคนชอบเสกนะหรือเพื่อนเล่น Garry's Mod เพื่อนน่าจะเล่น Garry's Mod แล้วเพื่อนสามารถเสกของได้เออ มันก็เลยเป็นแบบเนี้ย หรือไม่ก็เพื่อนอาจจะเล่นเกมอีกเกมหนึ่งซึ่งมันน่าจะเป็นเกมที่สามารถเสกของได้แล้วเอามาสลับกันแล้วเอามาแบบ bug กันอ่ะมันน่าจะได้นะผมว่าแบบนั้นแหละทุกคน โอเคอัดคลิปมาก็ไม่เยอะมากนะคะตอนนี้ผมอ๋อเพื่อนนายมาติด bug อะไรอยู่ตรงนี้นายนายเป็นหัวให้คอด้วยไง มีคนชื่อบีด้วยนะคะบี มีคนชื่อเบนเหรอ <laughs> เบนเป็นยังไง โอเคนะคะวันนี้เราก็ไปเล่นกันเหมือนเดิมโอเคตอนนี้ผมกำลังไปหาพวกนั้นอยู่ไม่รู้มันเสกคัสตาร์ดมาได้แค่สี่สิบสามชิ้นเลย โอ้ถ้ากันรวยคัสตาร์ดไปแล้ววะ อ๋อชื่อ H ไม่ใช่ B ไม่ใช่ B แต่มองดีๆมันเป็น B นะเออแต่นี่มันชื่อ H ชื่อ H ชื่อ Hen เหรอ โหแล้วเพื่อนเสกอะไรมาเพียบเลยเนี่ยอืม โอ้โหโอ้โห เอื้อเสกของไว้ให้ดีๆมีเกมแหลกด้วยอืม โอ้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  ขึ้นขึ้น นี่มันกองทัพอะไรเนี่ยโอ้โอ้แป๊บนึงแป๊บนึงโอ้โหทุกคนนี่มันกองทัพอะไรเนี่ยโอ้โหทำไมมันเยอะขนาดนี้โอ้โห ผมว่าผมหนีออกจากบ้านดีกว่าเฮ้ยช่วยด้วยบ้านบ้านบ้าน บ้าน โอเคคลิปนี้ผมก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้กันนะครับบ๊ายบาย thank you โฆษณาพอดีเลยบ๊ายบายนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเพราะว่าวันนี้เรามาเล่นเกมกันเหนื่อยมากบ๊ายบาย